สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Smiling Tarot by Ta ค่ะ ทรงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกัน เลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามมาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีจ้า ทุกคน ตามีเรื่องจะบอก ตา ไปถอนฟันคุดมา เจ้าพระคุณลุนช่อง โชคดีเหลือเกินที่ดิฉันไม่มีฟันคุดที่เหงือกมันปิดฟันไม่ต้องผ่า แต่ว่าเหลืออีกซี่หนึ่งนะคะ ก็มาบอกความคืบหน้า ถอนบนล่างเลยจ้า เออกลืนเลือดเป็นกลืนเลือดเป็นว่าเล่นนะคะ ก็วันนี้เป็นไพ่อยากเล่า อี พี ยี่สิบห้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นเรื่องราวอะไร ตาจะได้ตั้งหัวข้อว่าอะไรนะคะ ขอบพระคุณทุกคนเสมอนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มเมาท์มอยสวยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ถ้าตาไม่ได้ถอนน่ะ ถ้าถ้าของตามันเป็นแบบผ่า ตาคงมาอัดอัดไพ่ไม่ได้ในวันรุ่งขึ้นนะคะ <laughs> ชีวิตสุดสุดจะว้าว เป็นคนโชคดีเห็นปะ ดูแลฟันได้ดี เออ ก็เลยไม่มีปิดเหงือกจ้า ใช้ไพ่สำหรับนี้เจ้า โอเค ตามีขายพวงกุญแจหินแท้เสริมดวงนะคะ อันนี้เป็นแบบใส่ตัวอักษรมีหินเสริมดวงตรงนี้นะ เลือกหินได้นะคะ พวงกุญแจราคาเริ่มต้น หกสิบเก้า บาท มีแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ ไพ่พี่ตาออราเคิลค่ะ ผลิตครั้งแรกครั้งเดียวครั้งสุดท้าย <laughs> เออ ยังไม่รู้ Shopee จะลงเมื่อไหร่ ถ้าลงก็คงจะปักตะกร้าในในคลิปนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าใน Shopee มัน เอ้ย ขอโทษค่ะ แอปสีส้ม ค่อนข้างที่จะแพงมากกว่า เพราะมันมีค่านู่นนี่นั่นหักนู่นนี่นั่นเยอะนะทุกคน ถ้าใครสนใจแล้ว แต่ว่าถ้าบางคนเขามีเงินใน Shopee เอ้ยในสีสีส้มไงก็ก็แบบนั้นก็ได้นะคะ อืม ปักตะกร้าได้ แล้วก็ถ้าใครรู้สึกแบบ เออ อยากได้ อยากได้ตัวต่อตัวราคาลดกว่าก็จัดมาที่ตาเลยค่ะ ทักมานะ เป็น keyword ภาษาไทยภาษาอังกฤษมีคู่มือออนไลน์นะจ๊ะ หกสิบหกใบ ใช้ง่ายอ่านคล่อง มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร แปดแปดแปด ไม่รวมค่าจัดส่ง แล้วก็มีขายคอร์สสอนไพ่ทาโร่นะคะ แบบคลิปแล้วก็แบบตัวต่อตัวออนไลน์นะ รวมถึงคอร์สสมาธิปลดล็อกปมเยียวยาความรักนะ แล้วก็คอร์สสมาธิปลดล็อกปมทางด้านการเงิน คอร์สละสองสามสองสามเจ้า โอเค ไพ่อยากเล่า อี พี ยี่สิบห้า twenty-five hour เกี่ยวปะ ช่วงนี้กลับมาฟังเพลงเก่าๆทุกคน ไม่ว่าจะเป็นตาไม่ไม่ไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบฟังเพลงเนี่ยแบบหวานๆอะไรเงี้ย แบบปองปองกูล นนทนนท์แต่นนทนนท์ก็ลองได้อยู่นะ พูดได้ไหมวันเนี้ย <laughs> ไม่รู้ แต่ตาชอบสไตล์แบบ Big Ass Body Slam Sweet Mullet อะไรอะ Scrub Silly Fools ดูสไตล์ตาดิ เป็นแบบนั้นนะคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้าง ฟังเพลงสไตล์ไหนบ้างมาเล่าให้ฟังได้นะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่อยากเล่า ลิงกินลิงกินผัก เฮ้ย พูดถึงพี่ลิงกินปลาก็พี่เชสเตอร์ใช่ไหม มาดูสิ เรื่องอะไรคะวันเนี้ย ตั้งแต่เล็กจนโตที่ได้พี่ไพ่ยานโลกมา ก็สับยากตลอดเวลา อืม อุ้ย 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 โอ้ อืม ตามีความรู้สึกจากสามใบนี้นะ ตาว่า ตาว่าคุณอาจจะได้รู้ว่า จริงๆแล้วเราก็เป็น เป็นดวงจิตที่บริสุทธิ์จิตวิญญาณกับ Higher Self ไม่เหมือนกัน แต่มันก็คือส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งของกันและกันนะคะ อธิบายจิตวิญญาณก่อนนะ จิตวิญญาณเนี่ยอยู่ในร่างในร่างเราแหละ แต่คราวเนี้ย มัน มันสลับจิตได้ เสมอนะ ถ้าคุณเป็นคนที่ ปฏิบัติ นั่งสมาธิแล้วรู้จักเล่นแร่แปรธาตุพลังงานเนี่ย คุณจะรู้ว่าจิตวิญญาณที่มาอยู่กับคุณน่ะคือเด็กหรือผู้ใหญ่หรือร่างไหน ประมาณนั้น แต่ว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของเรา เขาเป็นแก่นแก่นแท้ของชีวิตเรา เป็นเหมือนเบบีเป็นเหมือนเด็กน้อย เออ จิตวิญญาณคือเด็กน้อยเนาะ เอ่อ หัวสมองคือพ่อ ใจของเราคือแม่ ร่างกายคือบ้านนะคะ แต่ Higher Self เนี่ย คือตัวตนของเราขั้นสูง ที่เหมือนกับคนที่ยืนอยู่บนตึกสูง และมองชีวิตเรามา ชีวิตของคุณทั้งรูปอะ ที่ส่งมาที่กายเนื้อนี้อะไรเงี้ยค่ะ เขาจะเย็นกว่า ลึกซึ้งกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาผ่านการเรียนรู้เยอะแล้วอะ เออ คือขั้นสูงสุดของ ของร่างกายเรานี้เนาะ คราวเนี้ย คราวเนี้ย สามใบเนี้ยตารู้สึกว่า ถ้าคุณ ทำอะไรบางอย่างอยู่ตอนนี้ ไม่รู้ทำอะไรอ่ะ อืม เขาบอกว่า ให้คุณบริหารจัดการ สิ่งที่คุณทำอยู่ มันเป็นด้านงานนะ มันเป็นด้านงาน ที่คุณกำลังสร้างสรรค์ สวรรค์สรรสร้างเนี่ย คุณกำลังคิดอะไร คุณกำลังสร้างอะไร ให้คุณสร้างด้วย จิตใจที่บริสุทธิ์ แล้วก็ จิตใจแห่งความเมตตา ยกตัวอย่าง เหมือน เหมือนคุณสร้างผลงานสักผลงานหนึ่งออกมา มันไม่ใช่แค่ผลงานที่ เรา มีหน้าที่ ที่จะแค่ทำมันแล้วจบอะ แต่มันจะต้องไม่ใช่หน้าที่อะค่ะ มันต้องเป็นความรัก ความอบอุ่น ใส่อะไร คุณใส่พลังงานออกไป แต่เล่าไว้ในคลิปไหนนะ อ่ะ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง ตาขายหินเสริมดวง ถ้า ตาทำทำไป ทำทำไป แต่ว่า หินนี่คือของพี่อีกคนนะ ยกตัวอย่างนะคะ สมมติตาทำทำไป ก็ ร้อย ร้อย ร้อยแบบปกติอะ ไม่ใส่ใจ คุณคิดว่า หินที่ตาทำขาย จะขายดีไหม อืม นั่นแหละ กับ ตาที่ร้อยหินทีละเม็ด เลือกหินทีละเม็ด ด้วย ความรู้สึกรักและส่ง พลังงานดีๆ ทีละเม็ดทีละเม็ดอะ ลงไปอะ ตาเลยบอกไง เวลาซื้ออะไรอะ หรือเวลาไปใช้บริการอะไร มนุษย์อะสัมผัสพลังงานได้ ถ้าคุณทำด้วยหัวใจ ยังไงคุณก็สำเร็จ อืม อันเนี้ยเหมือน เขากำลังบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน คนที่เข้ามาดูกำลังทำอะไรอยู่ แต่เขาบอกว่า ทำด้วยหัวใจ แล้วทุกๆอย่างอ่ะ มันจะดี เช่น ทำด้วยใจเงินก็มา ชีวิตก็ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น เป็นต้นนะคะ มาดูซิที่ไพ่ทาโร่สอดคล้องไปด้วยกันไหมคะ อือหือ เดี๋ยวนะ ตาดูก่อนว่าตาวางพอป่ะ โอ้เพลงนี้ขึ้นมาเลย อยากมีความจริง ที่มีเธออยู่ เกี่ยวไหมเนี่ย Sweet Mullet โอ้โห โอ้ ตั้งชื่อคลิปแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ก็เอาตั้งกันแบบนี้แหละ สวรรค์สรรสร้างให้คุณได้เจอคลิปนี้ เหนื่อยไหม เหนื่อยค่ะคุณตา เวลาที่คุณเหนื่อย หลายๆคนถามว่า เฮ้ย เราจะ connect higher self ยังไง คุณต้องเงียบ เราฟังเขา ไปเรื่อยๆ หรือ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเราจะมี intuition หรือ sense ได้อย่างไร คุณจะต้องเก่ง เรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตามองให้ลึก ใช้ประสาทสัมผัสทีละอย่างอะค่ะ ไม่ใช้แบบ ร่วมกับอะไรอะ ตามองอยู่ หูฟังอยู่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวคุณจะมี intuition หรือว่าเจอ higher self ได้ง่ายขึ้น ถ้าคุณฝึกรับไปเรื่อยๆ เหมือนร่างกายอะ ถ้าคุณเหนื่อย เขาบอกว่าเฮ้ยเราไม่ไหวแล้ว แต่คุณยังไปต่อ นั่นหมายความว่า คุณไม่ได้แคร์ตัวเองอะ แล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่า เขาจะให้คุณเห็นว่าเขาจะงอแงงี่เง่าด้วยการเป็นอะไรบางอย่าง จนคุณก็ยังไม่สนใจอีก จนเขาไม่สนใจคุณเหมือนกัน เออ แล้วคุณก็เป็นอะไรบางอย่าง แล้วถึงจะมาสนใจ ไอ้รอบที่มันแบบ เอ้ย กลับมานะ ตัวเธอ higher self หรือใดๆอ่ะ มันคือรอบที่ยาวนานที่สุด เพราะว่าก่อนที่เราจะเป็นอะไรอ่ะ ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นน่ะ ตัว higher self อะค่ะ เขาจริงจิตจิตวิญญาณแหละ เออ งอแงงี่เง่ามาก่อน อืม แต่คุณไม่เห็นเขา ถ้าขอดูในอดีตหน่อย แต่พื้นดวงคุณคือควีนเหรียญเลยนะเว้ย มาดูสิ เหนื่อย เห็นปะ เหนื่อยกับคู่เหรอ ฮะ เหนื่อยกับใคร เหนื่อยกับการหาเงินหรือเปล่า อยากย้อนเวลาไปไหนอะจ๊ะที่รัก ในอดีตอะตาว่าคุณให้อะไรคนอื่นเยอะ แต่ตอนนี้คุณปกป้องตัวเองได้แล้วไง คุณไม่ได้เหนื่อยแล้ว คุณเป็น The World แล้วอะ ถึงแม้จะมีรอบข้างที่แบบตามส่อง หรือเด็กดื้ออยู่บ้างเนี่ย ตาว่าคุณก็ไม่ได้เหนื่อยเท่าเดิมแล้วนะ ตาขอดูตัวตนหน่อย เออคุณออกจากอะไรบางอย่างมาแล้วอ่ะ หรือไม่ก็เคลื่อนทับ ไม่ต้องเคลื่อนทับ มาคนเดียว มาคนเดียว เคลื่อนออกจากปัญหาอะไรบางอย่างมาแล้วด้วยการกระทำบางอย่างของคุณ คุณเก่งมากนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอยากบอกว่าคุณเก่งมากๆเลย ที่คุณเหมือนกับออกมาจากปัญหา ออกมาจากบางสิ่งบางอย่างที่ไม่โอเคนะคะ อืม ตัวตนเป็น The World อะ คืออุดมสมบูรณ์หรือว่า สิ้นสุดอะไรบางอย่างเราเริ่มต้นใหม่ได้ รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสร้างชีวิตตัวเองนะคะ ดู คุณเจอเด็กดื้อเหรอ มันอาจจะมีคนรอบข้างคุณที่ทำอะไรลับๆซ่อนๆ หรือว่าแอบส่องแอบอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ หรือไม่ก็ไม่ได้คิดร้ายกับใครอ่ะ อืม คนเขาก็อาจจะอยากจะรู้เรื่องราวของคุณ หรือไม่ก็ถ้าคุณมีสภาพแวดล้อมที่คนที่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือว่าทำไม่ดีกับคุณเนี่ย ทำอะไรคุณไม่ได้แล้วอะ เพราะคุณเหมือนกับ ไม่สนไม่แคร์นะคะ เออ หรือแม้กระทั่งว่าคุณเป็นเด็กดื้อแล้ว <laughs> เด็กดื้อในรูปแบบที่ไม่ได้ทำร้ายคนอื่นนะ แต่ว่าเด็กดื้อในรูปแบบที่ว่าจะไม่ยอมอีกต่อไปแล้วอะค่ะ อืม ขอดูหน่อย สิ่งที่คุณคิด อยากมีครอบครัวเหรอคะ หรือว่าอยากมีเรื่องของการเงินที่มั่นคง เอาเงินมาปิดบางอย่างให้แม่ เอาเงินมาปิดบางอย่างให้ครอบครัว เป็นไปได้อยู่แล้ว เป็นไปได้อยู่แล้ว แต่ว่าอย่าลืมนะ ตาบอกว่าคุณโฟกัสที่อะไร คิดอย่างเดียวไม่ได้ ต้องสวรรค์สรรสร้างด้วย ก็คือลงมือทำนะคะ อืม คุณทำได้อยู่แล้ว สิ่งที่คุณมุ่งหวังอะ ที่เขาส่งให้คุณมาเจอคลิปนี้ เพราะว่าคุณจะได้ข้อความอะไรบางอย่าง เพื่อให้คุณมั่นใจเถอะว่าคุณทำได้นะคะ ตาขอดูหน่อย ควีนเหรียญ ถ้าคุณเป็นห่วงเรื่องของคู่อยู่ มันก็มีแหละ มีเรื่องของคู่เข้ามานะคะ แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องคู่เนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่า เฮ้ย คุณตาเราอยากจะมีเงินที่มั่นคง เราอยากจะมีความสุขมากขึ้น เราอยากจะมีการงานที่โอเค แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าวันนี้คุณต้องโอเคกับมันไปเลย ในรูปแบบที่โอเคได้มากที่สุด ถึงจะมีคนเฮงซวยอยู่ใกล้ๆ ถึงจะมีงานที่ไม่ดีหรือหัวหน้าใดๆ คุณก็ต้องมีความสุข หรือหาความสุขนั้นให้เจอ เพราะว่าสิ่งนั้นแหละที่คุณกำลังมีชีวิตอยู่ในทุกๆวันนะคะ มันจะเป็นความมั่นคงในอนาคตให้คุณได้ เพราะฉะนั้นตาบอกเลยว่า สิ่งที่คุณต้องเจออะ กำลังนำทางคุณให้เป็นควีนเหรียญ เจออยู่ตอนนี้นะ ดีแล้วไม่ดี เออ คำนี้ดี ประโยคนี้ ทุกทุกการเปลี่ยนแปลงในตอนแรกเนี่ยมันอาจจะไม่โอเค แต่ทุกๆการเปลี่ยนแปลงจะนำพาคุณไปอยู่ในที่ที่เป็นของคุณเสมอ โอเคไหม ขอดูหน่อย Temperance เอ่อ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สวรรค์สรรสร้างให้คุณมาเจอคลิปนี้หมายความว่า คุณบริหารจัดการอารมณ์ความรู้สึกของคุณให้ดี อยู่ในพื้นที่ตัวเอง อย่าไปยุ่งกับพื้นที่ของคนอื่น เช่น เขาว่าเรา เขานินทาเรา แล้วคุณไปเอาโฟกัสไปอยู่ที่เขา แสดงว่าคุณจดจ่ออยู่ที่คนอื่น ไม่ใช่ตัวเอง ให้คุณดึงกลับมาแล้วอยู่ในพื้นที่ตัวเอง แล้ว balance อารมณ์ความรู้สึกหรือสมดุลให้ดีที่สุดเท่านั้นพอนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณสามารถประสบความสำเร็จได้ แน่นอน ถ้าคุณไม่ได้ไปอยู่ ลู่วิ่งคนอื่นนะ เช่น มีคนทำคลิป เอ ไอ ครองโลก เศรษฐกิจไม่ดี เนี่ย คุณกำลังไปอยู่ลู่วิ่งคนอื่น ที่มันไม่ได้ส่งผลดีกับชีวิตอะ ให้คุณดูว่าลู่วิ่งของคนอื่นอะ ที่มันไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นคืออะไร แล้วให้คุณดึงตัวเองกลับมานะคะ สวรรค์สรรสร้างให้คุณมาเจอคลิปนี้เพื่อให้คุณกลับมาอยู่ที่เส้นทางของตัวเองเท่านั้น จะแวะไปเซฮายคนอื่นได้บ้างไหม ก็ได้นะ แต่ไม่ควรจะนานนะคะ ปัญหาและคำแนะนำคืออะไรจ๊ะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่เก่ง หรือคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีเงิน คุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจ คุณน่ะเก่งที่สุดแล้วค่ะ ไม่มีใครเก่งไปเท่าคุณละ ผ่านมาถึงตรงเนี้ย อดทนมาเยอะ บางคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว บางคนเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว บางคนอยู่คนเดียว บางคนเป็นหัวหน้างานคนใดๆ คุณเก่งมากแล้ว เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าข้างหน้าเนี่ย มันจะมั่นคงไม่มั่นคง มันจะโอเคไม่โอเค คุณไม่ต้องโฟกัสที่ข้างหน้าขนาดนั้นนะคะ แต่ให้คุณโฟกัสวันนี้ว่าคุณทำดีที่สุดหรือยัง เหมือนกับเด็กคนนึงอะที่อยากสอบติดแพทย์ อืม เด็กคนนึงอยากสอบติดแพทย์ ให้มาดูว่าเรามีการวางแผนยังไงให้เราแบบอ่านหนังสือ ควิดอะไรอย่างเงี้ย ให้ไปถึงตรงนั้นให้ได้อะค่ะ ก็คืออยู่กับการเรียนรู้ของตัวเองถูกไหมคะ เออ แค่นั้นพอทุกคน อยู่ อยู่กับการเรียนรู้ของตัวเอง อยู่กับพื้นที่ตัวเอง อยู่กับการรักตัวเองค่ะ สามดาบ คุณอย่าเพิ่งผิดหวังอะไรไปก่อนน่ะ เช่น กลัวครอบครัวผิดหวัง กลัวลูกผิดหวัง กลัวนู่นนี่นั่นผิดหวัง เห็นตัวเอง บางทีเรามีลูก บางทีเรามีคนอื่นน่ะ เราไม่ เราลืมความฝันของตัวเองอะค่ะ เราละเลยตัวเองเนาะ คุณ คุณพยายามปล่อยวางใครอะที่มีความเกี่ยวข้องอะ เด็ก หรือคนในครอบครัวคุณน่ะ เขาจะผิดหวังไหม แค่คุณอยู่ในเส้นทางของตัวเอง แล้วคุณไม่ได้ทำอะไรผิด ก็ถูกต้องที่สุดแล้วค่ะ แค่นั้นก็พอแล้ว อืม คนอื่นจะผิดหวังในตัวคุณก็ไม่เป็นไร แต่คุณอย่าผิดหวังในตัวเองนะ ลึกๆ คุณรู้อยู่แล้วนี่ ไม่ว่าอะไรคุณก็จะไปข้างหน้าได้ แต่แค่คุณรู้สึกใจร้อนหรือเปล่า คุณลึกๆอะคุณรู้ว่ามันสมดุลมันทำได้ มันไปข้างหน้าได้ คุณเอาชนะมันได้ ให้คุณเชื่อตัวเองอะค่ะ intuition ของคุณบอกว่าคุณเอาชนะได้นะ อืม ถ้าคุณอยากทำอะไรอะ คุณไม่ต้องรอให้คุณได้ถูกหวยก่อน คุณไม่ต้องรอให้คุณได้อะไรมาก่อน เลยนะ คุณมีความสุขวันนี้ได้เลยหรือเปล่า ถ้าคุณบอกว่าไม่ได้ อยู่ที่ลูกมีความสุขไหม อยู่ที่สามีมีความสุขไหม อยู่ที่ภรรยามีความสุขไหม อยู่ที่มีบ้านไหม มีรถไหม ทุกอย่างมันคือเรื่องนอกกายหมดเลยอะค่ะ แล้วก็มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตัวเราด้วยอะ เขาบอกว่าให้คุณพยายาม เอาตัวเองไปอยู่ในชีวิตเยอะๆ แล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้นน่ะนะคะ แล้วบทสรุปคือหนึ่งเหรียญน่ะ สวรรค์สรรสร้างจ้ะแม่ ให้คุณมาเจอคลิปนี้จ้ะ ก็บอกว่า โอกาสดีๆ สิ่งดีๆ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างต่อเนื่อง ประโยคนี้ใช้ได้และศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ มีเรื่องของฉันเป็นคนโชคดีทุกด้านของชีวิต อันเนี้ย self talk ไปเลยทุกวัน จนเจอกับเรื่องดีๆ แล้วก็เก็บไว้ว่า เอ้ย วันนี้เจอเรื่องดีนะ เขาเรียกว่าการสะสมความโชคดี หรืออีกประโยคนึงก็คือว่า ทุกเรื่อง ทุกอย่างก็ได้ ผ่านไปด้วยดีเสมอ ไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาอะไร ให้คุณท่องประโยคนี้ไว้ จนคุณเชื่อถึงจะเจอปัญหา ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีเสมอ นะคะ สวรรค์สรรสร้างให้คุณมาเจอคลิปนี้เพราะว่า อย่ามัวแต่คิด อย่ามัวแต่คิดลบ อย่ามัวแต่โดนคนอื่น ดึงไปในด้านลบ อย่าให้มืดดึงคุณไปในด้านมืด โอเคไหมคะ ให้คุณทำให้เต็มที่ ให้คุณต่อสู้เจ็ดเจ็ด ให้คุณต่อสู้ปกป้องตัวเอง ปกป้องครอบครัว ถ้าคุณมีความเป็นหยางที่ดี คุณจะดับกิเลสได้ และคุณจะปกป้องครอบครัวได้ ถ้าคุณเป็นหยินที่ดี หยินหยางนะ หยินคือผู้หญิง หยางคือผู้ชายใช่ไหม หยินที่ดีคืออะไร รักตัวเองเป็น ไม่ด้อยค่าตัวเองนะคะ คุณจะเจอแต่สิ่งที่มันดี ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณทุกวัน อยู่ที่มุมมองของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ พี่ไพ่ตาแนะนำว่าอะไรคะ จบแล้วทุกคน รักนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตา เดือนมกรา เอาฟันคุดออกอีกแล้ว โอ้ย ตาบอกมาแล้วใช่ปะ บ้านคืออะไร ร่างกาย ร่างกายคุณดูแลตัวเองดีหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่าง หนึ่ง หัวคือพ่อ ใจคือแม่ จิตวิญญาณคือเด็ก และบ้านคือร่างกาย ถ้าวันนี้ยังมีการติดขัดในชีวิตอยู่ สำหรับบางคน คุณกำลังคิดอะไรอยู่ คุณกำลังเจอลูปวงจรซ้ำๆอะไรอยู่ ตาพูดเรื่องสีธาตุไปแล้ว ใช้ได้กับทุกเรื่อง น้ำ การรักตัวเอง เอาย่อๆนะ ย่อๆ ลม การความกลัว ไฟ ความโกรธ และดิน การยึดติด ถ้าคุณแก้สีธาตุได้ คุณก็ คุณก็มีความสุขได้แล้วค่ะ ไอ้สีธาตุเนี้ยแหละ ไอ้อัตลักษณ์เนี้ยแหละนะ คราวนี้ คุณให้คุณโฟกัสความฝันตัวเอง อนาคตตัวเอง แล้วก็ดูแลบ้านให้ดี ดูแลกายนี้ให้ดี ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ สวรรค์สรรสร้างให้คุณมาเจอคลิปนี้ ไม่ว่ายังไง คุณมาคนเดียว คุณไปคนเดียว หรือ คุณต้องห่วงและรักตัวเองให้มากที่สุด แต่ไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะ มันต่างกันนะจ๊ะ นี่คือเรื่องราวของคนไพ่อยากเล่า อี พี ยี่สิบห้า จ้า เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆอย่าง <laughs> ในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by Ta ขอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ